สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปชมตลาดนัดปลานะคะ Sydney fish market ตามไปชมเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศบริเวณลานจอดรถค่ะ รถเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือทางเข้านะคะ ทางเข้าตลาด เข้าไปก็จะมีร้านขายซีฟู้ดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ มีปู มีกุ้ง ปลาสดๆ ราคาแตกต่างกันไปค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกชนิดไหนมาทำอาหาร lobster สดๆ นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ วันนี้วันนี้เป็นวัน Good Friday นะคะ ก็คือวันหยุดของที่นี่คนก็เลยจะเยอะหน่อยค่ะ นี่ขนาดไม่ติดโควิดไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ คนยังเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
We are at Fish Market Sydney Fish Market นะคะ รถจอดเต็มเลย
ค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราซื้อกลับบ้านมานะคะ มีกุ้ง มีปลา มีกุ้งสด มีหอยนางรมสด แล้วก็มีปลาหมึกสด อันสุดท้ายคือหอยแมลงภู่ค่ะ จะเอามาทำหอยทอด ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ไปชมตลาดปลาที่ซิดนีย์กันค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ